สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BoonNews ประจำวันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันวลัยทิพย์ เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าว BoonNews ซึ่งในช่วงนี้ค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ทางช่องทางของ Facebook BoonNews YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ทาง zoom072.com และ www.dmc.tv พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN อีกด้วยค่ะ และในวันนี้ค่ะก่อนที่จะได้รับชมข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจ BoonNews ได้น้อมนำโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยกับบทที่ว่า เรื่องสำคัญสำหรับชีวิตของเรา การเกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ใช่ของง่าย เกิดมาแล้วอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนาก็ไม่ง่ายอีก เกิดในร่มเงาพระพุทธศาสนา มาได้ยินได้ฟังเรื่องธรรมกาย มีโอกาสได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม ได้โอกาสมาสร้างมหาทานบารมี ก็ไม่ใช่ของง่าย เป็นของยากทั้งนั้น เรื่องการปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกาย เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องสำคัญสำหรับชีวิตของเราถ้าเราตายวันนี้ไม่มีใครช่วยเราได้ จะเป็นใครก็แล้วแต่ช่วยไม่ได้ทั้งนั้น จะเป็นผู้ว่า เป็นนายก มหาเศรษฐีของโลก เป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็ช่วยเราไม่ได้ ที่จะช่วยเราได้คือ พระธรรมกายภายในตัวของเรา ซึ่งเป็นสรณะ เป็นที่พึ่งที่ระลึกอย่างแท้จริง ค่ะคุณผู้ชมคะไปติดตามข่าวแรกของวันนี้ค่ะเป็นข่าวของทางศูนย์ปฏิบัติธรรมระยองบ้านช่องลมจังหวัดระยองค่ะได้จัดงานบุญทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างบ้านพักผู้ปฏิบัติธรรม การจัดงานบุญทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างบ้านพักผู้ปฏิบัติธรรมณศูนย์ปฏิบัติธรรมระยองบ้านช่องลมจังหวัดระยองมีท่านเจ้าภาพรวมทั้งผู้มีบุญจากทุกอำเภอในจังหวัดระยองและศรัทธาสาธุชนที่ได้ทราบข่าวเดินทางมาสั่งสมบุญใหญ่และร่วมอัญเชิญผ้าป่าด้วยสองมือประคองผ้าไตรอันประณีตเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีเป็นพลังสามัคคีบุญในการร่วมด้วยช่วยกันในการสืบสานงานพระพุทธศาสนา ในส่วนของประธานใหญ่อัญเชิญพานบัวครั้งนี้ได้แก่ ทันตแพทย์ไพโรจน์ตันติเวชวุฒิกุล กัลยาณมิตรทิวากรปฐมถากูล และกัลยาณมิตรภักดีเที่ยงแท้ ตามด้วยคณะประธานรอง 6 คณะ ได้น้อมอัญเชิญพานผ้าไตรวางบนแท่นศูนย์กลางพิธีทั้งสองฝั่ง สำหรับการทอดผ้าป่าในครั้งนี้ก็เพื่อสร้างบ้านพักผู้ปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการทำนุบำรุงศาสนา และส่งเสริมการปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนิกชน การมีบ้านพักสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม จะช่วยอำนวยความสะดวกและส่งเสริมให้ผู้ที่ต้องการศึกษาธรรมะ สามารถปฏิบัติธรรมได้อย่างสะดวกสบายและต่อเนื่องค่ะ โดยภายในงานบุญพิธีได้รับความเมตตาจากพระมหาบุญเอื้อนปุญญาสาโร ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย และในโอกาสนี้คณะสงฆ์พร้อมด้วยเจ้าภาพและสาธุชน ได้ร่วมใจปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นำใจจรดไว้ที่ศูนย์กลางกายทำใจให้หยุดนิ่ง เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่จากการทอดผ้าป่า ตามเสียงเทปนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย เมื่อใจหยุดนิ่งดีแล้ว คณะประธานใหญ่คือ ทันตแพทย์ไพโรจน์ตันติเวชวุฒิกุล กัลยาณมิตรทิวากรปฐมถากูล และกัลยาณมิตรภักดีเที่ยงแท้ ได้กล่าวคำถวายผ้าป่าเป็นภาษาไทยและบาลีพร้อมกัน ในส่วนของคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นผู้แทนได้นำกล่าวคำถวายบ้านพักผู้ปฏิบัติธรรม พิธีกล่าวคำถวายเทียนพรรษา และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ พร้อมกันนี้คณะประธานและประธานรองทั้ง 6 คณะ ได้น้อมถวายเทียนพรรษา ปัจจัยร่วมบุญผ้าป่าเพื่อสร้างบ้านพักผู้ปฏิบัติธรรม และระเบียบดอกไม้แด่ท่านประธานสงฆ์ตามลำดับ ทั้งนี้ผู้นำบุญและสาธุชนแต่ละอำเภอทั้ง 8 อำเภอในจังหวัดระยอง ก็ได้ถวายภูมิผ้าป่า บริวารผ้าป่า และเทียนพรรษาแด่ท่านประธานสงฆ์ตามลำดับด้วยบุญบันเทิงค่ะ และในช่วงท้ายท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมกันสร้างบุญในวันนี้ รวมทางได้แจ้งบุญเช่น บุญกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โครงการปฏิบัติธรรม อุบาสกและอุบาสิกาแก้ว ที่จะจัดขึ้นในเดือนกันยายนมีจำนวน 3 รุ่น ของศูนย์ปฏิบัติธรรมระยองบ้านช่องลม การที่จะทำงานและรักษาพระพุทธศาสนาและเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกได้นั้นไม่สามารถทำเพียงลำพังได้จะต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของพุทธบริษัททั้ง4และร่วมการสืบสานถักทองานพระพุทธศาสนาให้มั่นคงรุ่งเรืองดุจดังกับคณะเจ้าภาพผู้มีหัวใจดั่งเพชรกล้าอย่างเช่นวันนี้ที่ได้ร่วมกันสร้างบ้านพักผู้ปฏิบัติธรรมให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ค่ะ
บ้านพักมีความจำเป็นมาก เนื่องจากว่าผู้ปฏิบัติธรรมที่ผ่านๆมา ผมเป็นคนหนึ่งที่เห็นภาพนะครับว่า เวลาเข้ามาปฏิบัติธรรมถ้าไม่มีที่พักเนี่ยเขาก็ต้องไปใช้เต็นท์พักอะไรมันไม่สัปปายะนะครับไม่สบายอ่ะเมื่อไม่สบายกายเนี่ยเวลามาปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะทำให้ปฏิบัติธรรมไม่ได้เต็มที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยจะทำให้ใจเราใสหรือปฏิบัติธรรมได้ดีเนี่ยต้องมีที่พักดีด้วยนะครับงั้นเนี่ย พระป่าวันนี้ที่จัดขึ้นมาเนี่ย จึงทำเป็นพระป่าที่สร้างบ้านพักนะครับแล้วก็ทำให้ เรารู้สึกปลื้มในการ มีส่วนร่วมในการสร้างบ้านพักทั้งหมด4หลังนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ เห็นภาพงานเนี่ยมันปลื้มจริงๆนะครับแล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นประธานในการสร้างนะครับก็ทำให้เรา รู้สึก ดีใจนะครับที่ ได้บุญตรงนี้นะครับ
รู้สึกปลื้มใจอย่างมากค่ะที่เป็นส่วนหนึ่งในการเติมเต็ม การสร้างบ้านพักซึ่งเป็นที่จำเป็นมากของที่นี่ ในปีหนึ่งที่นี่มีผู้มาปฏิบัติธรรมมากมายและก็เราต้องการบ้านพักเพิ่มขึ้น จากการที่ ไม่เคยปฏิบัติธรรมเลยนะคะ และได้มาปฏิบัติธรรมทำให้รู้ว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเมื่อก่อนเป็นคนใจร้อน นะคะ แล้วก็มองโลกในแง่ลบแต่หลังจากที่ได้ปฏิบัติธรรมตามคำสอนของหลวงพ่อมองโลกในแง่บวกมากขึ้นความรู้สึกในขณะที่ถือผ้าไตร <laughs> ขนลุกค่ะ ปลื้มมากปลื้มที่ว่าเรามีส่วนในบุญใหญ่นี้ แล้วก็คิดไปถึงผลบุญที่จะได้ในครั้งนี้ ว่ายิ่งใหญ่มหาศาล เพราะการสร้างบ้านพักนั้นทำให้ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมรู้สึกสบายกายสบายใจและก็มีสมาธิในการปฏิบัติธรรม
ค่ะคุณผู้ชมคะที่ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้จัดงานบุญเนื่องในวันอาสาฬหบูชาประจำปีพุทธศักราช 2568 ค่ะ สำหรับกิจกรรมงานบุญในภาคเช้าเริ่มต้นด้วยพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะพระภิกษุสงฆ์จำนวน 25 รูป เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ จากนั้นในเวลา 9:30 น.ทุกท่านได้พร้อมกันที่ศาลาหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ โดยได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนั่งสมาธิกลั่นใจให้ผ่องใส ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน ถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันอาสาฬหบูชา วันบุญใหญ่ของชาวพุทธ ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยคณะสงฆ์ได้สวดเจริญพระพุทธมนต์ ส่วนสาธุชนทุกท่านก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล เพื่ออุทิศบุญกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เนื่องในวันพระใหญ่ ทั้งยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายโคมอาสาฬหประทีป โดยเจ้าภาพนำกล่าวถวายคือ คุณกล้าตะวันศรีสว่าง นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีถวายรัตนบุปผา บูชาพระรัตนตรัย โดยคุณทัศนีสิงแก้ว และดร.วิรสัน วิรุณสกุลพิบาล นำกล่าวคำถวาย พิธีถวายยารักษาโรคโดยอาจารย์นฤมลพุทธสุขนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายมัตตกะภัตตาหารโดยคุณจงจิน และดร.บัญชาพงพิสารธรรมนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะท่านประธานและคณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายดอกไม้ไทยธรรม และพานรัตนบุปผาแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาร่วมทำบุญใหญ่ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันอาสาฬหบูชาในวันนี้ นอกจากพระอาจารย์ยังได้กล่าวถึงประวัติความเป็นมาของวันอาสาฬหบูชา เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับชาวพุทธทุกท่าน ให้เห็นความสำคัญของวันอาสาฬหบูชา ซึ่งเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบองค์สามคือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ส่วนในภาคเย็นคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนเวียนประทักษิณรอบรัตนเจดีย์บูชาพระรัตนตรัย และประกอบพิธีสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และนั่งสมาธิ พร้อมทั้งจุดประทีปบูชาพระรัตนตรัย ซึ่งทุกท่านที่มาร่วมงานบุญในวันนี้ ต่างมีความปลื้มปิติยินดีที่ได้ทำบุญใหญ่ในวันอาสาฬหบูชา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะทางผู้บริหารสำนักเรียนวัดอาวุธวิกสิตารามค่ะได้มาศึกษาดูงานโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ เมื่อวันอังคารที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมาพระพรหมวัชรวิสุทธาจารย์เจ้าอาวาสและเจ้าสำนักเรียนวัดอาวุธวิกสิตารามมอบหมายให้พระราชดิลกผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอาวุธวิกสิตารามและประธานอำนวยการการศึกษา สำนักเรียนวัดอาวุธวิกสิตารามพระราชวินัยวชิระเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสและพระมหาพรภวิทย์จิรวิชโชปริญญาธรรม 9 ประโยคอาจารย์ใหญ่สำนักเรียนวัดอาวุธวิกสิตารามนำคณะผู้บริหารพร้อมด้วยคณาจารย์เดินทางมาเยี่ยมชมศึกษาดูงานระบบการบริหารงานสำนักเรียนรูปแบบการปกครองการจัดการเรียนการสอนและแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการพัฒนาผู้เรียนของโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกายณอาคาร 100 ปีคุณยายอาจารย์วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ ในโอกาสนี้พระครูปรัชรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายมอบหมายให้พระมหาสุธรรมสุรัตโนปริญญาธรรม 9 ประโยคผู้อำนวยการสำนักพระปริยัติธรรมและพระมหาสุวิทย์ธรรมิกมุนิปริญญาธรรม 9 ประโยคอาจารย์ใหญ่สำนักศาสนศึกษาวัดพระธรรมกายพร้อมคณาจารย์ถวายการปฏิสันถานต้อนรับพร้อมให้ข้อมูลและนำชมสถานที่ค่ะ สำหรับการศึกษาพระปริยัติธรรมเป็นหนึ่งในธุระสำคัญของพระภิกษุที่พระพุทธองค์ตรัสว่าธุระสำคัญของพระภิกษุมี2ประการคือคันถธุระได้แก่การเล่าเรียนศึกษาพระธรรมวินัยและวิปัสสนาธุระคือการปฏิบัติธรรมขัดเกลาตนเองอบรมปัญญาและจิตใจเพื่อให้หลุดพ้นจากกองทุกข์ ดังนั้นค่ะการศึกษาพระปริยัติธรรมจึงเป็นเรื่องหลักที่คณะสงฆ์ไทยให้ความสำคัญเพราะเป็นรากแก้วแห่งการธำรงรักษาพระพุทธศาสนาให้สืบทอดต่อไปได้อย่างมั่นคงค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะคณะสงฆ์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีค่ะได้ทำวัดพระผู้ใหญ่เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาค่ะ ระหว่างวันที่ 14-15 กรกฎาคมที่ผ่านมาคณะสงฆ์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีได้ทำวัดพระผู้ใหญ่ในจังหวัดจันทบุรีเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาจำนวน 6 วัดประกอบด้วย พระวชิรกิจจากร ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 13 เจ้าอาวาสวัดทุ่งตาอิน พระครูสุจิตกิติวัฒน์รองเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี เจ้าอาวาสวัดบ้านอ่าง พระครูพุทธบทบริบาล เจ้าคณะอำเภอเขาคิชกูฏ เจ้าอาวาสวัดพลวง พระครูพิพิธพัฒนาการ รองเจ้าคณะอำเภอเขาคิชกูฏ เจ้าอาวาสวัดท่าอุดม พระครูสุวรรณวิสุทธิวงศ์ เจ้าคณะตำบลพลวง เจ้าอาวาสวัดสุวรรณคีรีราม และพระครูวินัยทรวศินจันทกันโต ประธานสงฆ์ธุดงคสถานจันทปุระ สำหรับการทำสามีจิกรรมหรือทำวัดพระผู้ใหญ่ เพื่อเป็นการถวายความเคารพต่อครูบาอาจารย์ ตามประเพณีของคณะสงฆ์ในช่วงเข้าพรรษา เป็นการสร้างความสามัคคีในหมู่สงฆ์ได้มีโอกาสขอขมาพระมหาเถระ และได้รับศีล รับพร และรับโอวาทจากพระผู้ใหญ่ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตน และทำงานพระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมอัญเชิญรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ประดิษฐานเป็นการถาวร ณ มหาวิหารแก้วพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย จังหวัดเลย วันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ร่วมบุญแผ่นจารึกมงคลนาม ประดิษฐานในแผ่นชานรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร โอกาสสำคัญที่ไม่ควรพลาด จารึกมงคลนามในแผ่นชานพระผู้ปราบมาร เพื่อเชื่อมสายบุญสายสมบัติกับมหาปูชนียาจารย์ เพราะฌานสุขเป็นรากฐานสำคัญที่จะนำไปสู่ความสุขที่ละเอียด ประณีตจนสุดสายกลาง สอบถามรายละเอียดการร่วมบุญได้ที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย โทรศัพท์ 081 889 3887
ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารที่ศูนย์ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียค่ะได้จัดพิธีถวายเทียนพรรษาและพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาค่ะ วัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียได้จัดพิธีถวายเทียนพรรษาและพิธีตักบาตรให้กับสาธุชนชาวไทยที่อาศัยอยู่ในเมืองนครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียณแคปิตอลเธียเตอร์ไทยทาวน์โดยมีสาธุชนชาวไทยมาร่วมงานบุญกันเป็นจำนวนมากค่ะโดยได้รับความเมตตาจากพระสมุอาทรธรรมจันโทเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัยและนำนั่งสมาธิเพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายเทียนพรรษาโดยมีกัลยาณมิตรอรวรรณดาวลอย และกัลยาณมิตรการศินีเคฟาลูคอสเป็นประธานนำกล่าวคำถวายและกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายเทียนพรรษาแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้พระสมุอาทรธรรมจันโท เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาโดยมีใจความส่วนหนึ่งว่า ในช่วงเข้าพรรษาถ้าเราจะตั้งใจทำความดีอะไรให้กับตัวเองก็ให้ตั้งใจทำในช่วงเข้าพรรษานี้เพื่อเป็นการปลูกฝังความดีและปรับแก้นิสัยที่ไม่ดีเมื่อเราทำได้แล้วเมื่อนึกย้อนกลับไปก็จะมีความปีติใจที่เราสามารถทำได้ จากนั้นคณะสงฆ์ก็ได้แปลแถวรับบิณฑบาตจากสาธุชนที่ได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญกันเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันถวายเทียนพรรษาแด่คณะสงฆ์ซึ่งทุกท่านที่ได้มาร่วมพิธีในครั้งนี้ต่างมีความปลื้มปิติที่ทางวัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ได้จัดพิธีถวายเทียนพรรษาและจัดพิธีกรรมงานบุญทางพระพุทธศาสนาเพราะว่าบางท่านที่อยู่ในเมืองนครซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียไม่ค่อยได้มีโอกาสในการทำบุญตามเทศกาลทางพระพุทธศาสนา อยากให้ทางวัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ได้จัดงานบุญแบบนี้อีกและมีความตั้งใจจะมาร่วมงานบุญในโอกาสต่อไปอีกด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะได้จัดพิธีถวายเทียนพรรษาและผ้าอาบน้ำฝนเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาค่ะ โดยภายในงานมีสาธุชนมาร่วมงานที่วัดจำนวน 55 ท่านและผ่านระบบออนไลน์ 11 ท่านซึ่งคณะประธานกองบุญต่างๆได้น้อมนำเทียนพรรษากองบุญแสงสว่างและผ้าไตรเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีเพื่อถวายแด่คณะสงฆ์ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงของหลวงพ่อธรรมชโยเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆดังนี้ พิธีถวายเทียนพรรษาโดยมีกัลยาณมิตรทิตินันมณีรอดกัลยาณมิตรเอมมี่ลิวสุวรรณและกัลยาณมิตรสุนีเวชศรีเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญแสงสว่างโดยมีกัลยาณมิตรชูลักษณ์ฟิลกัลยาณมิตรมิ่งขวัญอินแก้วและกัลยาณมิตรบุษบาบุญพิมลเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝนโดยมีกัลยาณมิตรบุญธริกาสุเพียรกัลยาณมิตรโดโรธีวสันตชาติและกัลยาณมิตรระพีพรชอบชนเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ทางด้านของกัลยาณมิตรภกากรองชิอภิสิทธิ์ไพศาลเป็นประธานนำกล่าวคำอธิษฐานจิต ในการนี้พระครูโสธิธรรมวิเทศรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาอนุโมทนาบุญกับคณะประธานกองบุญต่างๆและสาธุชนทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญในวาระพิเศษเช่นนี้รวมถึงได้ให้โอวาทในวันเข้าพรรษาซึ่งทุกท่านหมั่นทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาอย่างยิ่งยวดตลอด3เดือนในช่วงเข้าพรรษานี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของวัดพระธรรมกายเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะก็ได้จัดกิจกรรม Play for Texas ร่วมส่งใจในวิกฤตน้ำท่วมค่ะ วัดพระธรรมกายเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดกิจกรรม Play for Texas เพื่อร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวเท็กซัสที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติน้ำท่วมครั้งใหญ่ในหลายพื้นที่ของรัฐ ภายในงานมีชาวไทยและชาวท้องถิ่นจำนวนมากมาร่วมกิจกรรมท่ามกลางบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยพลังใจ ความสงบและความเมตตาโดยทุกท่านได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์ในหัวข้อ พลังใจที่แท้จริงต้องเริ่มจากการหยุดใจให้ได้ก่อนซึ่งท่านกล่าวว่าหากเราต้องการส่งใจที่มีอานุภาพให้ถึงผู้อื่นให้ถึงผู้ที่กำลังประสบภัยเราจำเป็นต้องหยุดใจของเราให้ได้ก่อนที่ศูนย์กลางกายกลางท้องให้ใจเรานิ่งใส สงบแล้วพลังแห่งความปรารถนาดีจึงจะเปล่งประกายออกไปได้จริง จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันนั่งสมาธิโดยตั้งจิตแผ่เมตตาให้กับทุกชีวิตบนโลกใบนี้รวมถึงผู้ที่เสียชีวิตบาดเจ็บและครอบครัวผู้ประสบภัยในเหตุการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้ ส่วนในช่วงสุดท้ายของกิจกรรม ผู้ร่วมงานได้พร้อมใจกันจุดประทีปแห่งความห่วงใย เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งแสงสว่างกลางความมืด เป็นการส่งพลังใจให้ทุกคนที่ยังต่อสู้อยู่ในพื้นที่ภัยพิบัติ ได้รับรู้ว่าทั่วโลกยังมีคนส่งใจให้เสมอ ซึ่งกิจกรรม Play for Texas ในครั้งนี้ค่ะ นับเป็นอีกหนึ่งบทบาทของวัดพระธรรมกายเท็กซัส ในการเป็นศูนย์รวมใจของชุมชน ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่พร้อมจะร่วมแรง ร่วมใจ แผ่ความเมตตาให้กับโลกใบนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้ค่ะ BoonNews ก็มีท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศค่ะ รวมทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนที่ติดท็อป 10 บ้างค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับ 1 จังหวัดชัยภูมิ อันดับ 2 จังหวัดมหาสารคาม อันดับ 3 จังหวัดสกลนคร อันดับ 4 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับ 5 จังหวัดนครราชสีมา อันดับ 6 จังหวัดหนองคาย อันดับ 7 จังหวัดยโสธร อันดับ 8 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับ 9 จังหวัดแพร่ และอันดับ 10 จังหวัดลำพูนค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับ 1 นครหลวง 1 อันดับ 2 นครหลวง 6 อันดับ 3 นครหลวง 16 อันดับ 4 นครหลวง 5 อันดับ 5 นครหลวง 9 อันดับ 6 นครหลวง 10 อันดับ 7 นครหลวง 11 อันดับ 8 นครหลวง 12 อันดับ 9 นครหลวง 8 และอันดับ 10 นครหลวง 7 ค่ะ และในช่วงนี้ค่ะ BoonNews ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกันด้วยค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมใจกันสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเนื่องในวันธรรมชัย บูชาธรรมพระผู้ชนะโดยธรรม ตรงกับวันพุธที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ ด้วยยอดสวด 7,650 575,757 จบ สวดแล้วนะคะ ส่งยอดสวดได้ที่ www.forbetterworld.com ค่ะ ขอเชิญชวนชายไทยอายุ 20 ปีขึ้นไปบวชเข้าพรรษา ณ วัดท้องถิ่นทั่วประเทศ เพื่อให้พ่อแม่ได้บุญใหญ่ ได้เกาะชายผ้าเหลืองพระลูกชายขึ้นสวรรค์ ทั้งอย่างเพื่อฟื้นฟูประเพณีการบวชเข้าพรรษา และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-831-1234 ค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ณ วัดพระธรรมกายคานากาวะ ประเทศญี่ปุ่น จะมีพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีฉลองชัย ครบรอบ 21 ปี นอกจากนี้ยังเพื่อบูรณะวัด เนื่องจากอาคารสถานที่บางส่วนภายในวัดได้ทรุดโทรมลงตามกาลเวลา จึงขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมบุญบูรณะวัด เพื่อรองรับกิจการงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา และเป็นศูนย์รวมใจของชาวพุทธในต่างแดน สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 094 691 7772 และ 061 885 3737 ค่ะ ขอเชิญร่วมทำบุญมหาสังฆทานครั้งยิ่งใหญ่ปีที่ 1 ตักบาตรพระ 1,000 รูป ทำบุญเมืองพัทลุง ณ ถนนอภัยบริรักษ์ อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง ในวันอาทิตย์ที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 062-542-9495 ค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะ คือข่าวสารงานบุญที่ BoonNews ได้ร่วมนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และเราปิดท้ายข่าวบุญวันนี้ที่พุทธสุภาษิตกับบทที่ว่า นาถางลพติทุลพัง ผู้ที่ฝึกตนดีแล้ว ชื่อว่าได้ที่พึ่งที่หาได้ยาก สำหรับวันนี้ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าว BoonNews ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ